สวัสดียามเช้าครับรชตพากินพาเที่ยววันนี้เราจะพาไปเที่ยวจังหวัดเลยกันครับ เราจะไปที่อำเภอด่านซ้ายครับ เราจะไปบ้านคุณยายนะครับ ติดตามพวกเรามาเลยนะครับ
Why am I looking at you?
ตอนนี้เรา ก็ได้มาถึงครึ่งทางแล้วครับ บรรยากาศสองข้างทางดี
You're a picture in a frame.
มากเลยครับ วันนี้อากาศเย็นนะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานเราก็คงถึง
I make believe you're next to me, but I know it's not.
บ้านคุณยายนะครับติดตามมาอีกนะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงบ้านคุณยายแล้วนะครับ เดี๋ยว ติดตามมานะครับว่าเย็นนี้จะทำอะไรกินกันครับ ขอถอยรถลงแป๊บนะครับ วันนี้เราเตรียมของมาเยอะเลยครับ ที่จะมาทำอะไรกินกัน ติดตามมาเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นๆแล้วครับ คุณตาก็ทำลาบเป็ดให้กินเลยครับ เดี๋ยวเรามาลองกินลาบเป็ด
ลาบเป็ดครับวันนี้ลาบเป็ด
จังหวัดเลยด่านซ้ายกันนะครับ ว่าเป็นยังไง
นี่ครับ
นี่ เตรียม เครื่องแล้วครับ เครื่องเราเยอะมากเลยครับ นี่คือไม่ได้ทำอะไรก็เล่นโทรศัพท์ไปครับรอ รับประทานอย่างเดียวครับ นี่ครับ 2-3 คนนี้ ไม่ได้ทำอะไรก็รอรับประทานอย่างเดียวครับ
นี่ครับ เขามาที่เพื่อมาเล่นโทรศัพท์ที่นี่ Wi-Fi ฟรีครับไม่มีคุยกันเลยครับ
เอามี Wi-Fi เหรอ
<laughs> มีดิ
ไหนทำให้หน่อย เอาเหรอเดี๋ยวกวางทำให้หน่อยนะ เหรอ โอ้ยทำไม่เป็นเดี๋ยวให้ออฟทำให้
เครื่องในครับ นี่ เป็นจานครับเป็นกระมัง
ตอนนี้ก็ได้ถึงเวลาอาหารเย็นกันแล้วครับ เดี๋ยวมากินอาหารเย็นกันนะครับ ว่าวันนี้มีอะไรบ้างครับ ติดตามมานะครับ บรรยากาศดีมากครับ มีแต่ของแซ่บๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ลองดูเลย เคยกินป่ะ
เป็นยังไงอะ
แซ่บ
มา
อ๋อตัวนั้นเหรอเมื่อกี้กิน ในตัวนั้นอ่ะ
มาแล้ว
แมงแคงก็กินในตัวนั้น
ผมกินสดๆ
บอก บอ
บรรยากาศครอบครัวครับ
ลงเฟซเขาก็รู้แล้วยินดีเขารู้อยู่
ใจเขาไม่ดู
ไม่ดูหรอก
ดูไม่เป็น
ก็ดูไม่เป็น อันนี้ก็ยังสมัครเต้นเลย
อร่อย
ว่า ลูกให้มาเขาเข้ามาแซวยายต่อยบอก
แต่ละ เอา
มา
ที่แล้ว
เนอะ
แล้วได้ของกลับบ้าน ได้ข้าวได้
ใคร ใครกินพริกดีแล้ว
ผักกลับบ้าน
ยายต่อยตอบยายต่อยตอบว่าไง โอ๊ยตั้งใจมาได้บ่ได้ก็อยากมา
ถ่ายคนนี้
เพราะอยู่ใกล้
ฮะ
ถ่ายคนนี้
ไหน
จะเอาแหละวงบักใหญ่
ได้
ยายอิ่มแล้วครับยายอิ่มแล้ว
แซวมั้ย
ยายกินไม่เยอะใช่ไหม
ไม่
<laughs> ยายกินไม่เยอะ ยายกินไม่เยอะ
มาเลยคนมาได้เนี่ยอันนี้มันไปไม่ได้ ต้องรอ คนแก่ก็อยู่นี่คนหลานก็อยู่นี่เลยไปไหนไม่ได้
ไปไหนไม่ได้
เออ
ไอ้พวกนี้เอามา เรียนตั้งแต่แรกว่ะตอนนั้นมา
เอามาเรียนตั้งแต่แรก
ไม่ใช่ตอนที่มาครั้งนั้นไม่อยู่อ่ะ แม่มาไปเนี่ยเหรอ
แม่ แม่มาไปเรียนป.1อยู่นู่นแล้วก็ย้ายมาอยู่เพราะว่าเรียนตั้งแต่อยู่นี่เรียนอบตก็อยู่เด็กเล็กก็อยู่นี่
เออก็น่ะ
อนุบาลก็อยู่นี่
มันเนี่ยมาครั้งนี้มาเป็นหนุ่มสาว
เป็นคนที่ชอบ
นะ
ตัวเล็ก
กินน้ำเร็วได้เลย
มี
ชุดไก่ยังมีอยู่นะ
มี มี อย่าไปเอาให้มันจะ
จำได้ไหม
นะชุดไก่ไม่ได้หมดแล้วมั้ง
ใครสวยนะ โอ้
มีมานี่ เร็ว หวยออกเลยที่กัดเหรอ ไหน
เปลี่ยน3 ปี
7,000 ปี
แล้วก็ข้าวไว้ตั้งแต่เดือนปีใหม่
ตอนนี้ก็กินข้าวเย็นกันเริ่มอิ่มกัน
เอามาล้างมือดี
หลายๆคนแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเริ่มทยอยนอนกันแล้วนะครับเดี๋ยวขอนั่งคุยกันแป๊บนึงแล้วพรุ่งนี้เช้าเจอกันนะครับ
ไปช่องปิดไว้ โอ้ยยังแซ่บคือเก่าอยู่ อร่อย
ตอนนี้ก็เวลาประมาณตี 4กว่าๆครับคุณยายคุณตาก็กำลังคัดข้าวครับ คัดเมล็ดข้าวสวยๆเอากลับมาให้กินกันครับ
โอ้ยเปิดมาก่อนมันไม่รู้อะ ถ้าวางก่อนแล้วมันจะรู้หรอกพ่อมึงใจเย็นๆ เปิดปากว่าอย่าเพิ่งปิด
อันนี้ยายๆก็แบ่งข้าวไปให้กินที่บ้านครับมีทั้งข้าวเหนียวและข้าวเจ้าครับโหคนละ 2-3 ถุงเลยครับ เยอะมาก นี่ครับบ้านยาย
ไอ้ตีนไก่มันยังไม่ค่อย
แล้ว บนอะ
เอาวันนี้หยุดใช่ไหมเนี่ย
ไม่หยุดเดี๋ยวไปโรงเรียนนี่ไง 7:30อะ
เหรอ เนี่ยตอนเล็กๆมัน หน้าตาไงก็อยู่นั้นเลยเนาะ น่ารัก เสื้อผ้าที่ใส่ใส่ได้มากแต่ตั้งแต่เล็กอะโอ้ยแต่ก่อนมันเป็นชุดอะคนเดียวอะ เดี๋ยวเนี่ยโตแล้วเดี๋ยวจะลองค้นหาดูยังมีอยู่หรือเปล่า
โอ้ยมันไม่นุ่งมันนุ่งแต่กางเกง
เหรอ
บรรยากาศสวนครับนี่เป็นไงครับ
ยายทวดตื่นย่างยาย
นี่เดินเดินดูรอบๆครับ บรรยากาศนะครับ มีคนไม่อยากออกกล้องครับเพราะ นี่ทุกคนนี่ชอบออกกล้องใช่ไหมนี่เป็นไง
อ้าวบ้านเราเป็นไรเราออกไปชอบ
ใช่
สภาพดูสภาพดีตอนนี้
ใช่
เออสวยสดสวยหน้าสดค่ะ
ใช่
ไม่เอา
สวยหน้าสดค่ะ
ถูกต้อง
ดูต้นหอมก็ด้วยใหญ่ๆอ่ะ
บรรยากาศ
กินได้เลยนะเป็นยายปลูกเนี่ย
นี่ครับบรรยากาศบ้านยายครับโบราณมากครับนี่
ไหน
บ้านโบราณ นี่บ้านหลังนี้
วางอยู่ตรงทีวีอะ
บ้านหลังนี้เท่าไหร่นะ
สองอันอะ วางตรงทีวีอะ
บ้านหลังนี้กี่ปีแล้ว ยายต่อย
กี่ปีอะ
กี่ปีแล้วนี่
โอ้ยบ้านเก่าตั้งแต่อยู่ข้างล่างแล้วเนี่ย
เนี่ยนะ
เออแต่ก่อนเป็น เนี่ยเสาเนี้ยใช่
นี่ดู
เกิน 100แล้ว
ดู ดูเสานี่
แค่เนี้ยงามเนี่ยดูสิ
100 ปีเกิน100 ปีเพราะว่าตั้งแต่รุ่นทวดอ่ะ
เนี่ย
โอ้โห
เนี่ยงามเคยดูได้แค่เนี้ย
เนาะ
เออ
นี่หลานสาวคนเล็ก
ใคร
นี่ไง
ไม่ใช่คนเล็ก
อ๋อไม่ใช่คนเล็ก
คนกลาง
คนกลางครับ
บ้านฉันบ้านฉัน
หลานรักหลานรัก
หลานรักอ๋อ
ใช่แล้วก็บอกเนี่ยคือบ้านฉันนะคะ
บ้านฉันสมัย
ฉันอยู่
สมัยฉันยัง
เด็กน้อย
มาตั้งแต่เป็นน้อยๆตัวเท่าลูกหมา
อ้อ แอะอยู่
อืม
พูดไปดิแต่วิดีโอจะออก
สมัยฉันยังเป็นตัวเท่าลูกหมาน้อยๆอ่ะ
มาบ่อยมาบ่อยใช่ไหม
แต่ก่อนน่าอยู่มาก
โอ้โหแต่ก่อนนะเดินเป็นไม้ไผ่เลยนะเดินกลัวตกล่อง
เนาะ เออ
อืม
ตาย
เออ
นี่มีหลังเดียวสุดท้ายละ
ไม่ยายอย่ามาตื่นเนอะ
หนาว
แม่ใหญ่บอกหนาว
นะไปว่าอยู่นี่
ฮะไปไหน
ไปว่ายาย
ไปว่ายายหม่อนนะยายหม่อนแม่ของแม่เขาอะ
อ๋อเขาไว้นี่
ใช่
มาไปตามไป
เจ้าของที่นั่นน่ะ
เจ้าของที่
เจ้าของที่โอ้ยเนี่ยแหละไอ้อะไรเขาเรียก ผีฟ้า
ผีฟ้าอ๋อมีผีฟ้าด้วย
เอ อยายหม่อนเป็นผีฟ้า
ย่าแกเป็นผีฟ้า
รักษาโรค
อ๋อ
นี่
อืม
ต้นหอมนี่
คนเฒ่าคนแก่
ดูสิ ดูสิ
ก็ที่เด็ดไปเมื่อวานเนี้ย
งามไม่งามมาคิดดูสิคะ
นี่ผักชี
ที่เด็ดไปกินอ่ะ
งามไม่งามอ่ะ อืม
นี่ครับ
ดินดีนะพูดถึง
ใช่ขนาดปกติดินบนเขาไม่ค่อยดีนะ
อากาศมันดีด้วย
ใช่ เนี่ยพืชผักผลไม้ที่นี่นะไม่มีสารพิษนะคะ
นี่ที่เขาถึงไหนเนี่ย ฮะ นี่
ปลูกธรรมชาตินะคะไม่มีใส่น้ำยาไอ้เคมีค่ะ ขึ้นตามธรรมชาติค่ะ
แล้วก็หนาวมาก ตอนนี้16องศาครับ
แล้วก็ดินเนี่ยนะต้นไม้เนี่ยพืชผักผลไม้หวานทั้งนั้นค่ะ
นี่ที่ถึงไหนเนี่ย
นู่นข้างหลังนู่น
โอ้ยสุดเลย
ตอนเด็กๆทำไมดูแบบเดิน
ตามมาครับตามมาครับ
มอดมามอดมา
ไกล เหนื่อยที่ไหน
ตามไปเรื่อยๆครับ นี่ผู้รู้เขาเคยมา
เนี่ยสร้างไอ้นั้นมาให้แกเนี่ย หน้าศาลเนี่ยเห็นไหม
เผา เผาศพก็ข้างหลังอะ
เออ
นะ
เผาศพข้างหลัง
เมื่อก่อนเนี้ยนะ
ใช่
ก่อกองฟอนอะ
มันไม่ใช่สมัยก่อนเนาะดูสมัยใหม่
ยายก็ตัวน้อยๆเท่ายายบองแหละแต่ก่อนยายบองตัวใหญ่อย่างนี้นะ
อืม
ใหญ่กว่าแม่ไก่อีก
เนี่ยเท่าเมียหลับจะบอก
ยายบองเขาเล็กลงไปเยอะเลย
ลง
ยายตัวเล็กเท่า ย่าอย่างนั้นเนี่ย รูปร่างน้อยๆสวยเป็นคนสวย
นี่เข้าป่ามาลึกมากครับ
เหมือนยายแก้วแหละ
ตามมาเลยครับ
เนี่ยสักเขาขายไปหลายรุ่นแล้วนะ
ไหน
นะ
นี่ครับดูบรรยากาศครับ
ต้นสักของบ้านเรานะคะ
อ๋อเขาขายไปมั่งแล้ว
ขายได้
ใช่ ตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นน่ะไม่รู้จะกี่รุ่นแล้วเนี่ย
นี่คือ โบราณเลยใช่ไหม
ใช่
ตาเอ้ยยายเอ้ย
อันนี้ตากับยายเหรอ
ตาหมอนยายหมอน
พระทวด
โลกเด้
ยายบิ้ง
อ
ทวดเรา
ลูกหลานมาหาด้วยยายเอ้ยตา
ได้ ลูกหลานยายว่างมาหาเนอะ
ตาผู
ให้ยายตาเนี่ยปกปักรักษาให้ลูกเดินทางปลอดภัยคุ้มครองป้องกันภัยลูกหลานทุกคนด้วยนะ
ตา ลูกหลาน
นี่ครับบรรยากาศครับ
ยายเป็นคนใจดีมาก
ตาจะตา
รู้ป่ะ คิดดูนะ
น่ารัก
ยายว่างอะ เรียแบบแม่พ่อไอ้พ่อตาจงตายลูกยังเล็กๆใช่ไหม ยายเนี่ยแหละ เอา ลูกเอาหลานอะมาเนี่ยแล้วก็ให้พวก ยายบอง ยายบองเลี้ยงอะ ยายบองแม่ใหญ่แล้วก็อะไรเนี่ย ไอ้ นะ แล้วเถิงอะ
อืม
ที่เสียไปแล้วอะ เลี้ยงดึงเอาไปเลี้ยงที่พิโลกมั่ง
นู่นแล้วไปสุดตรงนั้น
ที่สุดป่าไม้เนี่ยใช่ไหม
แต่ก่อนเนี่ยแล้วก็เนี่ย
ไผ่เผยเนี่ยไผ่หวานเนี่ย
ไผ่ไอ้พวกหน่อไม้อะ
ข้างหลังนู่นไปถึงนู่น
โหสุดยอดเลย หน่อไม้ที่นี่อร่อยมากหวาน
หวาน
แกต้องมาเรามาอีกทีเราต้องมาช่วงเดือนที่หน่อไม้ออกอ่ะ
ที่เรามากัน
รอบที่หนูมาหนูได้หน่อไม้ไปเยอะ
น้ำฝนนะน้ำฝน
หวานไม่มันหน่อไม้ถ้าหน่อไม้ธรรมดาไม่ค่อยชอบอ่ะอันนี้มันเป็นหน่อไม้หวานแบบเนะคิดดูนะเฉาะโป๊ะโป๊ะโป๊ะนะกัดกินกรอบๆอย่างดิบๆอ่ะโอ้โหอย่างนี้เลยอ่ะ
นี่หน่อไม้หวาน ไม่กิน
ไม้ว่าฝ่ายถึงที่เยแก้วเขาลอง
สารนะ
อันนี้เราก็เดินไป
กินให้ดูอะ
เนี่ยบ่อที่
อย่างนี้ดิ ฮะ
ก่อนเป็นบ่อไอ้กั๊กลงไปเนาะ
นี่เราเดินไปอย่างนี้
เออ
นี่เดินไปอย่างนี้
เนี่ย
เนี่ยไปดูบ่อโบราณ
ไปงี้ได้ไหม
มันมีอันนี้เปล่า
อ๋อมีบ่อโบราณด้วย
นี่
เออ
อันนี้
สมัย
ไม่เขา
ออกให้หน่อยนะ
เด็กๆให้ไอ้กั๊กลงไปอ่ะไอ้กั๊ก
กั้นอันนั้นป่ะ
อ่ะ
เก่งไหมล่ะ
เออ
ไปดูบ่อโบราณกัน
เขากั้นในนั้นเปล่า
ฮะ
นี่ก็ปิดฝาไว้เฉย
เขา
ไม่รู้
กั้นในข่ายเปล่าเขาข่ายอะ
ไม่จ้า
ไม่กันไม่กัน
ข่าย
ตามเข้ามาเลยครับ เขามาวิ่งเล่นตอนสมัยแบบอายุ10 ขวบแล้วเดี๋ยวนี้เขาไม่หลง
เนี่ยเชื่อไหม
ตอนนี้จะ70แล้วบอกไง
สมัยเป็นเด็กๆเคยมาบุกเบิกอะมาบุกเบิกอะมาถางเขาอะ
โอ้ยเมื่อก่อนนาอยู่ยิ่งกว่านี้
ตอนเด็กๆกันนะ
มาบุกเบิกแบบว่ามาถักถางก่อนยังไม่ได้สร้างบ้านอะ
เออ แบบต้นไม้เขียวขจีหมดอะ
เหนื่อยก่อนนี้
เนี่ยมะขามนี่ไม่กินโอ้โหชั่วลูกชั่วหลานน่ะ
อ๋อนานแล้วเหรอ
โอ้มะขามหวานเนี่ย
โอ้ ย มะขามพันธุ์อร่อย
บ้องใหญ่เลย
แบบไม่มีเปรี้ยว อมหวานอมเปรี้ยว
นี่ตรงไหนวะบ่อ นี่เขาทาง
เมื่อก่อนเป็น
เออ เนี่ยอีตรงนี้เป็นไอ้ที่ทำอันนั้นน้าดัมมี่อ่ะด้านหลังเนี่ย
ไอติม
ทำไอติมกะทิมะพร้าวสดอย่างอร่อยเลยเจ้าของกะทิมะพร้าวสดอดีต
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
อดีต
เออ
ใช่
ฝีมือดำ
เนี่ยที่เนี่ยที่เราเนี่ยทั้งนั้นเนี่ย
ที่ตอนนี้ไปอยู่กรุงเทพอะ
อ๋อนี่เขา
ไปเรื่อยอ่ะ
เผาถ่านด้วยนะครับนี่ตรงนี้
โอ้ยเดี๋ยวทานไปก็สอบแล้ว
โอ้ย
เต็มเปล่า
เต็มรถแล้วครับ
เนี่ย เนี่ย
อันนี้คืออะไร
ที่มาทีไรได้กระสอบได้ไปกระสอบนะ
เออ
อันนี้คือทุเรียน
ข้าวมันเยอะแล้ว
ฮะ
ฮะ
อะ
ทุเรียน
ไหน
นี่ต้นนี้ทุเรียน
ข้าวเขาให้เยอะ
เหรอ
นี่
อยู่
แสดงเขาปลูกใหม่
ไงทุเรียน ใช่
เนี่ยพริกเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวสักพักก็งามแต่ก่อนเนี่ยนะที่เนี่ยนะปลูกไอ้ มะนาวอะมะนาว มะนาวแบบบ้านนะแต่แบบลูกเบ้อเร่อเลยแต่ว่าไอ้แบบ
เออเอาเคยเห็นปะ
ตอนแรกเขาล้อหมดนี่
น้ำดีมากเลย
ล้อมไก่ไง
แบบประเภทแบบ
อืม
ก็ปลูกผักอ่ะ
ใช่
ดกอะดกจนแบบจนตายขาดกอะ <laughs> ว่าเงี้ย
ต้นล้ม
เออก็ตรงนั้นอะตรงที่เรานอน
นู่นอะบ่อ
นายไปดูบ่อที่ไป
กันอะ แต่ก่อนนะมะนาวอยู่ตรงที่เรานอนกันอะดกมาก
สมัยก่อนใช้ชักลอกเอาอะ ลูกไอ้กักอะลูกตัวเท่าลูกมันอะกักอะ
สมัยก่อนต้องใช้น้ำบ่อกันอะ
เอาใส่ถังแล้วก็หย่อนมันลงไปอะ
อ๋อเหมือนมันย้ายถิ่นว่ะ
ให้ ให้มันลงไปตักน้ำ
เมื่อก่อนกูยังคิดว่าอยู่แถวนี้นะเนี่ย
ไม่ใช่ตรงนี้แหละ
เหรอ เหรอ
นี่ครับบ่อโบราณครับ
ลึกมาก
ลึกลึกมากน่ากลัวมองไปแล้วกลัวเลยอ่ะ
เออ เออแบบ
นี่สมัยคือ หลายสิบปีใช่ไหม
โอ
เราต้อ้งกินน้ำบ่อเนี้ย
ย
เป็น100 ปี50 ปีอยู่
โอ้ยเกิน
เกิน50 ปีเหรอ
เกินสมัย
เกินเป็นร้อยปี
100 กว่าปีน่ะ100 200 ปีอะมั้ง
ก็เขามาดูวิจัยว่าน้ำนี้สะอาด
ก
อ๋อ็เห็นยายบอกว่าเขาไปตรวจสอบแล้วกินได้
ไม่ก็ ย่าไอ้แม่ไอ้ยายหม่อนน่ะยายหม่อนยังอยู่อ่ะอ่ะคิดดูอ่ะ แล้วยายหม่อนน่ะ
อันนี้อะไรเนี่ยมะนาวเหรอ
เสียตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ไห
ฮะ
มะนาว เป็นบ่อน้ำที่บริสุทธิ์ที่สุดเลยนะเนี่ย
นี่โดนนี่
จะบอกให้ บริสุทธิ์แล้วก็แบบไม่มีอันตรายสะอาด
สะอาดมาก
มันไม่ใช่ว่าจะ เจอได้ง่ายๆนะบ่อน้ำอ่ะ
นี่ตามมาครับ
เขาไม่ใช่ว่าอยู่ๆไม้นะเขาตรวจสอบนะ ฮะ
ก็เป็นน้ำของเขาอะเขาน่ะที่แก้วบอกอะ
นี่ต้น
เลย แล้วปัจจุบันนี้เขามีอะไร
แก้วเลยปิดประปาเลย
การประปาเขามาเพิ่งมาทำเนี่ยใช่ไหม
แรง น้ำใสใสนะ น้ำธรรมชาติ
น้องอ้อมเนาะเนี่ยมีประปาเข้ามาเนี่ยเพิ่งจะปัจจุบันนะเนี่ย ที่มาเสียค่า
เมื่อก่อนก็ใช้น้ำตลอด
เมื่อก่อนต้องสมัยก่อนนี่ต้องใช้น้ำ
ใช้น้ำบ่อ
ไอ้น้ำบ่อเนี่ย
น้ำบ่อ
ใช้น้ำบ่อตลอด
ใช่ เนี่ยเพิ่งจะมาทำนะเนี่ยประปาเพิ่งเข้านะ
อันนี้เราเดินไปตรงนี้
ตั้งเป็น 100-200 ปีอะ
ไปซ้ายไปซ้าย
ไหน
ซ้ายแบบนี้ไปข้างบ้าน
อ๋อ อันนี้นี่เป็นโรงเก็บ โรงข้าวโรงสีข้าวเก็บอันเก่า เนี่ย
อ๋อ
โรงเก็บข้าวข้าวสารข้าว อะไรข้าวเหนียวข้าวอะไรเนี่ยบ้านสมัยก่อน
ข้าวเปลือก นี่สมัยก่อนครับ
ยังอนุรักษ์ไว้อยู่
ควันออกปากเด้อ ลองพูดดิ
ไม่เห็นออกเลย
ไม่ออก
ไม่ออก
เราไม่ออก
เอาไปไม่ออกแม่ก็ออกนะก็เห็นนะ
นี่นะคะ
ออกหน่อยๆ
นี่ครับยุ้งสมัยก่อน
ยังเก็บยังอนุรักษ์ไว้อยู่
ตามมาแล้วนี่ ไอ้น้องคนนั้นบอกว่ามะพร้าวนี่เยอะมากเลยนี่
มะพร้าวเนี่ยเห็นอย่างนี้นะ
โคตรหวาน
โคตรของโคตรมันเลย
นี่มะพร้าว
ทั้งมันทั้งหวาน
ทั้งมันทั้งหวานน้ำนี่หวานจ้วงๆเพราะที่นี่
อันนี้อะไร กระเจี๊ยบ
โอ้
พันไอ้ ดินดีมากจริงๆดินที่
ยายบอกให้เก็บกระเจี๊ยบไป
อืม
เนี่ยดีมากเลย
ใช่
ฮะ
<laughs> ควันออกปาก <laughs> หนาวจนควันออกปากครับ
ยายช่วยเก็บกระเจี๊ยบหน่อยเดี๋ยวไปเอาถุง
ฮะ
กระเจี๊ยบครับมันใหญ่หรือยัง
ขนาดมีอยู่แค่นี้นะเนี่ย
มันใหญ่ยัง
โอ้ตรงนู้นก็มี
เหรอ
ไม่มันใหญ่ยัง
เปรี้ยวเนอะเนี้ย
เหรอ
นี่เยอะแยะเลยครับ
เดี๋ยวฉันไปเอาถุงก่อน
รอดูที่ครับ
เห็นน้อยๆอย่างนี้นะแต่แบบงามนะคะ
มันแก่ยังเนี่ย
ไม่แก่แล้ว
แก่แล้ว ไปเด็ดยังไงอะต่อยเด็ดไม่เป็นวะ
อ๋อ นี่ครับ
ไม่มันเหนียวเนี่ย
เขาจะเด็ดกระเจี๊ยบ
มันเหนียวนะ มันจะเด็ดยังไงเนี่ยโอ้
อันนี้ยายกำลังแบ่งข้าวให้ครับไปกินครับที่นี่เขาทำนากันเยอะ ไม่เยอะแล้วครับทำคนละ5 ไร่ 10 ไร่ แต่เขามีน้ำใจครับ <coughs> ใจให้เยอะมากเลยครับ นี่ให้ข้าวไปคนละถุง คนละ 2-3 ถุงครับ มาเด้อมาเด้อมากินอาหารยามเช้ากันครับบรรยากาศยามเช้าอีกแล้วครับวันนี้จัดหนัก
เดี๋ยวกินก่อนค่ะกินก่อนสิคะอันนี้นะรู้เปล่าของโบราณนะข้าวเหนียวร้อน
จ้า
บายน้ำพริกดำของทางด่านซ้ายนะคะ
น้ำผัก
สูตรนี้ต้องเป็นที่นี่นะใส่น้ำผักสะทอนนะไม่ใช่น้ำพริกดำตำแบบน้ำพริก
มั่วๆไปเลย
ในเมืองนะคะ
ข้าวดำๆนะ
เนี่ยแซ่บ
แซ่บหลาย
ถ้าทอดไข่เจียวนะอู้ยิ่งแซ่บ
นี่กินกับปลานี่ก็แซ่บ
กินกับปลา
อร่อย
ต้มผักแดดเดียว
อร่อยมาก
ต้องมาลอง
ถ้าใครมาเที่ยวนะมา เมืองด่านซ้ายอร่อย
ปลาไปทอดกินปลา
อืม
เนี่ยกินปลา
อืม
ทอดปลาแดดเดียวนะคะ
ปลาต้มแดดเดียว
แจ่ม
แจ่มมาก ผักอะไรก็ธรรมชาติ
รสชาติ
หวานเจี๊ยบ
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 ไม่มีสารพิษค่ะบ้านเนี้ย
หวานเจี๊ยบ
ดูสิอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย70 กว่าแล้ว อายุยืนไหมล่ะ
ยังแบกข้าวไหวเลยอะ
แบกข้าวเป็นกระสอบเอาไปให้ลูกหลานนะโน่นโน่นโน่นไปดูที่หลังรถนะหลังรถนะเต็มกระสอบ
นี่ นี่นะฮะ
เป็น 10 กระสอบนะคะ
ใช่
อัดแน่นไปหมดลูกหลานไม่อด
นี่ นี่คุณยายก็แข็งแรง
ลูกหลานในเมืองไม่อด
นี่คุณยายอะไร
คุณยายเพิ่ม
คุณยายใหญ่
อืม
ยายใหญ่แม่ใหญ่ ยายเพิง ยายบอง
อืม
นี่ยายแก้ว
นี่ยายไก่
ลูกสาวล่า
นี่ยายไก่
นี่ แม่ไก่แม่ไก่เป็นหลานเป็นหลาน
พี่ไก่ พี่ไก่
หลานไก่
ดูสิ อันนี้หลักอันนี้เหลนเมื่อกี้
โอ้เขาพูดแต่มัน
เลยทีใช่ไหม
เป็นหลานของแม่ไก่ แกเป็นลูกสาวที่เลี้ยงมา
เอ็ม
เนี่ยดูสิ
โอเค
ไล่ตามกันไม่ทิ้งกันหมดรุ่นนี้ไม่มีแล้ว จบ ตอนนี้ก็ยังถนอม
ลูกรุ่นลูกก็ไม่มาแล้วใช่ไหม
รุ่นลูกนะ
มา
ก็คงไม่มาแล้วดูแล้ว
มันไม่มาแล้ว
รุ่นลูกก็คือไอ้
เอามากันนั่นมาอยู่
ไอ้เนย
รุ่นลูกไก่ออฟไง
ไอ้บอมไอ้บุมมาอยู่นี่บุมมาอยู่
เฮ้ยไอ้รุ่นลูกก็ไอ้เนยไอ้เนยไอ้เนยถ้าไอ้ออฟมามันก็มาอย่างนั้นน่ะ
ไอ้บอลไอ้กอน
โอเคครับขอตัวกินข้าวก่อน
จ้า โอ้โห เนี่ยมาบ้านใต้นะ ของกินเต็มหมดเลย ยายให้ถั่วมาตั้ง2 ถุง
เจียวดังเจียว
มะพร้าวใบเตยกระเจี๊ยบ
ข้าวสารกี่ถุง
ผักสลัด ข้าวสารข้าวเหนียว
คนละ
4 กระสอบข้าวเจ้า2 กระสอบใหญ่ แล้วก็ข้าวเปลือกอีกกระสอบนึงโอ้ยขนไม่หวัดไม่ไหวเลยอีกเยอะแยะ
ใช่ เดี๋ยวงวดหน้าเอามา2 คันกระบะ
เดี๋ยวงวดหน้าเอารถมา2 คันเลย
<laughs>
เพราะคันเดียวไม่พอค่ะ
โอเค
รักบ้านใต้
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เตรียมตัวจะกลับกันอีกแล้วครับ นี่เจอญาติพี่น้องเยอะแยะเลยครับ ขอถ่ายรูปขอเมาส์กันสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยกลับนะครับ ทีแรกถ้ากลับตั้งแต่เช้าแล้ว ญาติทยอยมาหากันนะครับ
เดี๋ยวรอก่อน
ขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง
มาถ่ายครอบครัวใหญ่
มาอี มาอยู่กับร้านไอเนี่ย
เออ กายขึ้นก่อน
กลับแล้ว
ไปแล้ว เอาเลยไปก่อนนะ ไปก่อนนะ ไปก่อนนะ เดี๋ยวมาใหม่ลูก เดี๋ยวมาใหม่
มันคิดถึงเรา
อเล็ก
เดี๋ยวมาใหม่
เดี๋ยวมาใหม่นะ มองใหญ่เล็ก
เดี๋ยวอะไรแก้ว
อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับรชตพากินพาเที่ยวแล้วเราจะพาไปไหนกันติดตามพวกเรามานะครับ